สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ งัวงามครับ ลูกพริกแดงครับ นี่ 7-8 เดือนครับ ยาวอัดหลาด สูง 120 แล้วเด้อพี่น้อง สูง 120 แล้ว เพิ่งลงรถมามังหันนี่ครับ นี่ ประมาณ 7-8 เดือนเด้อ สูง 120 แล้ว เปิดไว้ครับ 13,500 เท่านั้น ราคาย่อมเยา บุ้ย สมาแดงแท้ แดงคักแดงแน่ ขนาดบ่แดดเด้อนี่ครับ นี่ หน้างาม ใส่เมาให้มังหันนี่ครับ นี่ 13,500 ครับ 13,500 ราคาเล่มหลักร้อยครับพี่น้องครับ ขอพิกัดใกล้ๆ แน่เด้อ พิกัดใกล้ๆ แน่เด้อ ตัวนี้ครับ 13,500 แดงคักแดงแน่ พุ้นนะ สมายืนงามแท้ล่ะ เหยียดเข้าหนาวเลย เหยียดเข้าหนาวเลย ลำตัวลำคิงดีขนาดครับ 13,500 ราคาย่อมเยา อ้าว เอาไปบองไว้ครับ สายบองครับ สายบองเห็นบ่ควรพลาดเด้อ ลูกพริกแดงครับ เพิ่งลงรถมามังหันนี่ครับ นี่ เบิ่งครับ ใส่เมาให้ละเด้อ เล็บงามอยู่ เล็บหน้าเล็บหลังงามอยู่ครับ นมสี่เต้า โอ้ แดงคักแดงแน่ สีนี่เข้มแฮงครับ เกือบสูสีกันกับลูกช็อกโกแลตงวดก่อนครับ โอ้ ลูกพริกแดงครับ สดๆ ครับนี่ครับ สดๆ งัวยังน้อยอยู่ครับ เอาไปบองไว้เด้อ สายบองครับ 13,500 ราคาเบาๆ ครับ โอ้ หน่วยก้านดีเด้พี่น้อง หน่วยก้านดีแฮง เล็บก็งามเด้อ โอ้ ลำยาวดีเออ งัวตัวนี้ เนื้อหนังกำลังหนาครับ เบิ่งบั้นท้ายครับ เบิ่งช่วงท้ายครับ โอ้ย ขาหลังเหยียดครึ่งหนึ่งเลย 13,500 ครับ ขอพิกัดส่งไกลๆ เด้อ สายบองบ่ควรพลาด สายบองบ่ควรพลาด เดี๋ยวก็ปล่อยเขาไปหาหมู่แล้วอีหล่า ใจเย็น ให้ผูกไว้ก่อนแน่ ให้ผูกไว้ก่อนแน่ นี่ ประมาณ 7-8 เดือนครับ งัวครับ สูงอยู่เด้ครับ สูง 120 แล้วเด้ครับ ลำตัวยาวดีครับ <laughs> โอ้ย ใส่เมาสีดำเขา สุดยอดอีหลี นี่ หัวครับ เบิ่งหัวครับ กระบาลครับ เบิ่งหัว เบิ่งกระบาล เบิ่งสิเกาให้เบิ่ง ให้เกาอยู่บ่ล่ะ ให้เกาอยู่บ่ล่ะ เออ อยู่ดีอยู่ครับ ให้เกาอยู่ อยู่ดีอยู่ ยับไป ยับไป ยกข้อขึ้น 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 นี่ ยกข้อขึ้นแน่ 13,500 ครับ อ้าว สนใจโทร สนใจโทร แดงดีขนาดครับ แดงดีขนาด แดงดีขนาด พู้นเบิ่งกกหางครับ กกหาง กกหางโคนหางครับ กกหางโคนหาง ไปทางพุ้นเนี่ย ไปทางพุ้น เออ หยุด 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 ใจเย็น ใจเย็น งัวบ่เคยผูกปานใด ผมจะใส่เมาให้ครับ นี่ เดี๋ยวก็ไปปล่อยไว้กับหมู่แล้ว เดี๋ยวก็อยู่ ฮู้ดีอยู่ครับ แดงจึ่งขึ่งเลย เบิ่งนะครับ
แม่เอาเกลือมาให้ใส่
13,500 เอ้า ไป ไป ยืนดีๆ ยืนดีๆ สิเกาให้ ยืนดีๆ ยืนดีๆ สิเกาให้ เออ ยืนดีๆ ยืนดีๆ เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว เบิ่งใกล้ๆ ครับ เบิ่งครับ ความแดงครับ แดงคักแดงแน่ 13,500 เท่านั้นครับ ฮู้อยู่เด้ครับ มันให้ฮู้อยู่เด้ แต่มันบ่ทันนั่น บ่เคยผูก บ่าวตึ๋งเพิ่งใส่อันเมาให้ครับ บ่เคยผูก แต่ก็ฮู้อยู่ ให้จับให้บายอยู่ นี่ ฮู้อยู่เด้ บ่แม่นงัวแคระเด้นี่ แต่อันบ่อยาก บ่มักผูก ก็หัดผูกเอาละครับ พี่น้องครับ แล้วก็ไปปล่อยใส่หมู่แล้ว ปล่อยในคอกแล้ว สุดยอดครับ 13,500 เอ้า สนใจโทรมาครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ต่างกันบ่ ตัวนี้ 14,000 ครับ ตัวนี้เอา 14,000 ไผว่าตัวนั้นบ่คัก เอาตัวนี้ 14,000 14,000 สาว สาวพร้อมผสมนะครับ สิเข้า 2 ปีแล้วนี่ นี่สิเข้า 2 ปี 14,000 เอา สูงเกือบ 140 สูง 138 นี่ ไผมักตัวใหญ่ ตัวนี้ 14,000 ตัวนั้น 13,500 อ้าว เลือกเอาครับ เอาตัวใดครับ เอาตัวใดครับ สิเอาพร้อมผสมบ่ครับ หรือสิเอางัวอนาคต เลือกเอาครับ ตัวนี้ 14 ลูกพริกแดงนั้น 13 ครับ อ้าว ตัดสินใจเด้อครับพี่น้องเด้อ ตัดสินใจครับ สิเอาตัวใหญ่หรือสิเอาตัวน้อย ตัวน้อยผัดแดงดี แดงจึ่งขึ่งสดดี คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไปลุ้นต่อก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม